มา
คนขี้แกล้งหรอก ไหนบอกครูซิว่าตอนที่น้องเป็ดโดนแกล้ง
แป๊บหนึ่งนะครับ
น้องเป็ดรู้สึก
หลับตาเลย
หลับตาอยู่
ไม่ชอบเลย
มองไม่เห็นเลย
ใช่แล้วจ้ะ น้องเป็ดสนุกตอนที่แกล้งแป้งร่ำแต่แป้งร่ำไม่ได้สนุกด้วย
มา ดึงดึงดึ
ถ้ามีใครแกล้งน้องเป็ด
ง
น้องเป็ดก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแป้งร่ำในตอนที่เห็นเอง
อ่ะลืมตาได้ค่ะ
ก็ไม่อยากถูกแกล้งเหมือนกัน ถ้าน้องเป็ดคิดว่าการทำแบบนี้ไม่ดี ไม่น่ารัก
ตัวอะไรอ่ะหันไปดูซิมีเนี่ยมันคือตัวอะไร
ก็ต้องไปขอโทษแป้งร่ำเอานะจ๊ะ
มันคือเบบี้ทีปะ
น้องเป็ดได้ฟังคำอธิบายของคุณครู
รุ่นไหม มีตัวด้วยมีตัวด้วยอ่า
เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นสิ่งที่ผิดและไม่ดี
ขึ้นค่ะ
ตอนแกล้งน้องเป็ด
ขอบคุณแม่หรือยังคะ
ขึ้นค่ะ
รู้สึกสนุก
อื
แต่ไม่ได้คิดถึงคน
ม
อ่า
ที่โดนแกล้ง พอตัวเองโดนแกล้งเองถึงได้เข้าใจ
นี่แม่ขา
ค่ะ
หนูอยากได้ตัวนี้
แล้วก็รู้สึกเสียใจที่แกล้งแป้งร่ำ
ตัวนี้กระต่าย
โอ้ยเหรอคะถ้าตัวอื่นได้ไหมอะถ้ามันได้ตัวอื่นได้ไหม
หนูอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะตัวนี้ก็น่ารักนะแม่ว่า
แป้งร่ำเองก็ผิดเหมือนกันที่แกล้งน้องเป็ด
หนูอยากได้ตัวนี้ หนูอยากได้ตัวนี้
แป้งร่ำก็จะไม่ทำอีกแล้วเหมือนกัน
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออตลอดเลยเดี๋ยวแม่แกะให้
หนูอยากได้ตัวอะไรก็ได้หนูแกะ
ทั้งคู่รู้แล้ว
อัน
อืม
ว่า
นี้ตัว
ปลอบใจตัวเองอะคะ
ตัวเองทำไม่มีสิ่ง
หนูอยากได้ตัว
Secret ค่ะ
ผิด
อันนี้คือ Secret
จึงขอโทษอีกฝ่ายอย่างจริงใจแล้ว
หนูอยากได้ตัวอะไรก็ได้
โอเคค่ะ
ก็กลับมาคืนดีกันเป็น
ถ้า
อ่าฮะ
เพื่อนที่ดีต่อกัน
หนูได้หนูอยากได้ตัวอะไรก็ได้นะแม่
วิโชว์ยายซิโชว์ยายดิแม่ซื้ออะไรมา
แม่
ยายยาย
น้องเป็ดก็ไม่เคยแกล้งใครอีกเลย เพราะรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ดี
นี่แม่ค่ะหนูอยากได้ทุกตัวเลย
ไม่มีใครอยาก
โอ้เหรอคะ
โอเคไหม
เห็น
โอเค
เดี๋ยวหนูแกะเลยนะ
ขี้แกล้ง
มันได้แค่ตัวเดียวลูกแม่แกะให้แบบนึง
และก็ไม่มีใครชอบการถูกแกล้งด้วย
เดี๋ยวแม่แกะให้
เพื่อนๆคง
หนูแกะเองได้
นี่ไงนี่ไงดึงตรงนี้ออก
เคยเจอเด็กขี้แกล้งในโรงเรียน
แม่ดึงเอง
เดี๋ยวดึงไม่เดี๋ยวแม่ดึงไปให้ต้นตั้งต้นก่อนไหม
หรือบางคนอาจจะเคยแกล้งคนอื่นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่ะ เอ้ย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 
รู้ไหมคะ ว่าการแกล้งคนอื่นเนี่ยไม่ใช่
ดึงดีๆสิคะ
แม่หนูแกะเอง
สิ่งที่ดีเลย
อือหือ
ไม่มีใครชอบเด็กขี้แกล้ง และไม่มีใคร
อุ้ย
แม่เอะ
สนุกกับการถูกแกล้งด้วย
อุ้ยได้สีแล้วเมื่อกี้
อย่าเชื่อ
เราจะไม่เห็นแล้วแม่แม่แอบให้ยาแม่เอาออกให้
ดีก็ดี
อ่ะ อ่ะ
ว้ายขอโทษพี่อาขอโทษ
แกล้งเขาไม่ได้สนุกกับเราด้วย และถ้าเพื่อนๆถูกใครแกล้งต้องรีบไปบอก
ทำไมนะได้แต่สีนี้นะแม่ว่า
หนูรู้ว่าหนูได้ตัวช้าง
คุณครู หรือปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อะไร ชอบไหมล่ะคะไม่ใช่สีชมพูอ่ะ
จะได้ช่วยกันแก้ปัญหา เพราะถ้าโดนแกล้งอยู่บ่อยๆ
เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราก็จะรู้สึกไม่ดี
ได้กี้หนูชี้
ทำให้ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะไม่อยากเจอคนขี้แกล้ง
ได้กี้ได้กี้หนูชี้ ได้กี้หนูชี้ตัว
อืม
จำไว้นะคะ
ช้าง
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอแม่ไม่เห็นนะน่าชี้ตัวช้าง
การแกล้งคนอื่นจะไม่ยอมให้คนอื่นมาแกล้งเรา
แหมพอได้อะไรก็ชอบตัวนั้นแหละเธอน่ะ
ได้กี้ได้กี้หนูชี้ตัวนี้
อ่าหล่อได้อยู่ใช่ไหมแต่ตัวช้างก็น่ารักนะ
ได้
elephant
วันนี้ตอนเรียนในห้องเรียน
ชิบชิบน่ารักไหมขอดูกันน่ารักไหม
คุณครูกำลังอธิบายอยู่
อ่
ออกมากัน
แคนดี้
า
อุ้ยขนนิ่ม
ก็เห็นเด็กน้อย
อ่
เชียวอุ้
คนหนึ่งกำลังทำ
า
ยน่ารักไหมน่าขอดูหน่อยเอ้ยก็น่ารักนะ
ก็ทำของเขา
ทำเป็นเล่นวิตาเขาเป็นตานี้เนี่ยก็น่ารักนะ
หันหลัง
ขยับไม่ได้นะ
น่ารักอยู่นะ
น้องเป็ดก็เลยกระซิบข้างหูว่า
ใช่ไหมคะ
อ่ะขึ้นค่ะคุณแม่
อ่า